ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง ยู หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ เลข เก้า สามตัวนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วฝักยาวนะครับ เอาแบบรสชาติกลมกล่อมมีความเผ็ดร้อนนะครับ เราเริ่มจากการเตรียมถั่วฝักยาว นำถั่วฝักยาวนะครับลงไปลวกในน้ำเดือดไว้ประมาณ สิบ วิ ระหว่างรอนะครับ เราจะต้องเตรียมน้ำเย็นหนึ่งถ้วย เพื่อทำการน็อกถั่วฝักยาว นำถั่วฝักยาวขึ้นมาน็อกในน้ำเย็น ขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมพริกแกง พริกแกงของผมใช้เป็นพริกแกงถุงสำเร็จ แต่ว่ารสชาตินะครับยังไม่หอมเราจะใส่กระเทียม พริกแห้งลงไปเพิ่มเติม และตามด้วยพริกขี้หนูสวนอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ด ตำทุกอย่างนะครับให้ละเอียด เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะนำตัวพริกแกงของเราลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องที่เราตำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ พริกแกงของผมใช้ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากับตัวพริกแกงนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะไปเตรียมหมู หมูวันนี้ผมใช้เป็นตัวสันคอนะครับ หั่นหมูเป็นชิ้นพอดีคำหรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามใจคนกิน เสร็จจากหมูนะครับ เราจะไปทำการผัดพริกแกงกันเลยนะครับ เริ่มจากการตั้งกระทะ เราใช้เป็นไฟแรงนะครับ ใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึง ของผมใส่ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ นำพริกแกงลงไปผัดกับตัวน้ำมัน ผัดจนพริกแกงนะครับ มีความหอมขึ้นมา ใส่หมูสดของเราลงไป ผัดให้เข้ากับพริกแกงนะครับ ผัดจนกว่าหมูของเราได้ความสุก ระหว่างการผัดนะครับ เราจะต้องเขย่ากระทะหรือคนกระทะตลอดนะครับ ไม่งั้นตัวพริกแกงจะกระเด็น พอได้ที่นะครับ เราจะใส่ตัวน้ำเปล่าลงไป ประมาณครึ่งถ้วยน้ำจิ้มเล็กนะครับ ผัดให้น้ำเปล่ากับพริกแกงเข้ากัน ได้ที่แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาล ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ แต่วันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลก้อน ผมก็ต้องทำการละลายให้เข้ากับตัวพริกแกง พริกแกงของผมนะครับ มีรสชาติค่อนข้างเค็มนะครับ เราจะไม่ใส่ตัวน้ำปลาลงไป หากใครใช้พริกแกงที่ทำเองหรือพริกแกงสดนะครับ ก็จะต้องใส่ตัวน้ำปลาลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตัวนี้ผมชิมแล้วนะครับ ยังเค็มอยู่ ผมก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายลงไป ช่วยนะครับ อีกครึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปอีกครึ่งถ้วยน้ำจิ้มเล็ก ผัดทุกอย่างนะครับให้เข้ากัน ใส่เครื่องลงไปนะครับ ก็จะมีเป็นตัวถั่วฝักยาวที่เรานำไปลวกหรือน็อกไว้นะครับ ตามด้วยใบมะกรูดและพริกแดงใหญ่หรือพริกชี้ฟ้าครับ ผัดจนกว่าผักของเรานะครับ มีความสุกหรือน่วมลง ชิมรสชาติแล้วนะครับ รสชาติโอเคเลย เราก็ทำการผัดให้แห้งลงมานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นจัดใส่จานนะครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ถ้าชอบคลิปทำอาหารนะครับ หรือคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ